หรอ
อันนี้รออันนี้เขารอ
บ้าไม่ขนาดนั้นหรอก
หอม หมูพุ่ง
<laughs> อ๋อเหรอ
คางดี
บ้าไม่
ฟันสวย
ไม่หรอก
หน้าตอบ
โอ้ย
ตอบได้ทุกคำถาม
<laughs> เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาจับรางวัลกันเลยขออนุญาตนะครับผม
รองเท้ามีหนามด้วยนะ
โอเคครับ ต้นเจมส์44เขากระซิบมาเมื่อกี้นะครับ
ขอดูรองเท้าหน่อยดิ
ฮะ
ขอดูรองเท้าหน่อย
บ้าธรรมดา ก็ธรรมดา
เกลียดอ่ะ
อันนี้ใส่เสริมส้นไหมนี่
ไม่ใส่
อ๋อไม่ใส่อ๋อ
สูงอยู่แล้ว คืองี้
มันหน้าเนาะ
<laughs> มันกระโหลกมาก
มันกระโหลก
นี่พูดเลยว่าจะมาคอนเสิร์ตต้นเจมส์ไง
จะมาคอนเสิร์ต
ครับ
หลุด
ไม่ได้พี่ไทยเราอยู่ที่นี่ฟังกี้วิลล่านี่ทองหล่อ
นี่เดี๋ยวนี้เฟรม พูดชัดขึ้นแล้วนะ
อ๋อพี่ไทยโยเกิร์ตโยเกิร์ตอยู่ไหนโยเกิร์ต คืออะไร
ชัดขึ้นแล้วแต่โยเกิร์ตยังโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตโยเกิร์ต
ผม เห็นใครเห็นโยเกิร์ตผมบ้างผมซื้อโยเกิร์ตมาอยู่ในถุงแหมพี่ไทยอยู่ในถุงแหม
เฮ้ยอย่าเอ๊ะขอร้องว่าอย่าล้อเพื่อนผมเลยผมเป็นห่วงเพื่อน
เขาเลิกคบมึงแล้วไม่ใช่เหรอได้ค่ะ
เฮ้ย
มีป่ะ
ผมเนี่ยมอบแต่สิ่งดีให้กับเขา
นี่เขาคุยอย่างนี้กันประจำ
ไม่วันนั้นกูคุยกับเฟรมเว้ยกูก็แบบเพื่อนสนิทตอนที่ให้ทวงเงินน่ะ ตอนที่มัน
เดี๋ยวอะไรคือการกระซิบวะออกพูดออกมา
ไม่มันก็ทำเป็น acting ไง
เออ
ตอนที่มันจ่ายช้ากูก็แบบ
อืมอืม
เฟรมมึงไปทวงดิเพื่อนสนิทมึงไม่ใช่เหรอ
อืม
ช่วงหลังมึงสนิทกันนี่เฟรมบอกอ๋อผมไม่ค่อยได้คบกับมัน
จำได้
แต่ว่าเราก็กลับมาสนิทกันแล้ว
เราไปกันแล
เราก็กลับมาสนิทกัน้แล้ว
ว
ตั้งแต่ที่เราไปเสม็ดเราก็สนิทกันทุกคน
เออ
จริงๆจริงๆ
มันดีทริปเนี้ยทริปหน้านี่ต่างประเทศนะจ๊ะ อยากจะตามกันใช่ไหมล่ะไม่บอกหรอกไปไหน
อืม
ไปไหนดีล่ะ
ไปไหนดีล่ะ
ไปไหนดีมึงกระจายเงินด้วยแล้วกันครั้งหน้า
ยังไงแล้วยังไงต่อ
แหมเงียบใช่นะ อ่ะใครจับก่อนใครจับก่อน
ต้นเจมส์
อ่ะเราจับก่อนใช่ไหมกี่อัน
หนึ่งอัน โอ้โหเลขดีเลขดี
H 4